Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อย เพียงพระคุณ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสุภาษิต บทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด พระธรรมโรมบทที่ ห้า ข้อที่ สิบสอง ถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด พระธรรมอาโมส บทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เก้า ข้อที่ สิบห้า มีคนกล่าวไว้ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดบนโลกนี้ไม่ใช่การมีประชาธิปไตยน้อยเกินไป หรือความยากจนที่มากเกินไป หรือแม้แต่การขาดแคลนวัคซีน แต่ความจริงที่ว่าประชากรสองในสามส่วนใหญ่อาศัยอยู่โดยปราศจากการคุ้มครองของกฎหมาย การขาดความยุติธรรมส่งผลร้ายแรงต่อคนยากจนทั่วโลก ในพระคัมภีร์เราเห็นประเด็นเรื่องความยุติธรรมและพระคุณปรากฏอยู่ตลอด เราจะไม่สามารถเข้าใจพระคุณได้อย่างถ่องแท้ หากไม่เข้าใจความยุติธรรม พระคุณคือความรักที่เราไม่สมควรได้รับ มีคำย่อที่ช่วยจำได้ง่ายคือ Grace มาจาก God Riches at Christ's Expense หมายถึงความมั่งคั่งของพระเจ้าที่เรารับได้ผ่านการจ่ายราคาของพระคริสต์ วันนี้เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงทำให้พระคุณที่ชอบธรรมมีพร้อมสำหรับเราทุกคน ในหลายประเทศทั่วโลก คนที่ทำผิดกลับยังลอยนวล ขณะที่คุกกลับเต็มไปด้วยคนบริสุทธิ์ที่ไม่เคยได้รับการพิจารณาคดีหรือถูกตัดสินอย่างยุติธรรม ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สิบห้า สอนเราว่า บุคคลที่ตัดสินว่าคนอธรรมไม่มีความผิด และบุคคลที่ลงโทษคนชอบธรรม ทั้งสองก็เป็นที่น่ารังเกียจต่อพระยาเวห์ ทั้งสองเป็นความอยุติธรรมที่เลวร้าย เป็นที่น่ารังเกียจต่อพระเจ้า และส่งผลเสียต่อสังคม ปัญหาส่วนใหญ่เกิดจากการติดสินบน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบสาม กล่าวว่า คนอธรรมรับสินบนเป็นการลับ เพื่อผันแปรวิถีแห่งความยุติธรรม ทนายความคนหนึ่งในประเทศกำลังพัฒนา เคยบอกผมว่า หากต้องการให้คดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเร็วกว่าการรอปกติที่ใช้เวลาประมาณ สิบ ปี คุณต้องหล่อลื่นล้อเกวียน ซึ่งเป็นคำพูดแฝงที่หมายถึงการติดสินบน แต่ในพระธรรมโรมบทที่ห้า เปาโลชี้ให้เห็นถึงความอัศจรรย์ของพระคุณโดยเปรียบเทียบสองอาณาจักร คืออาณาจักรของอาดัมกับอาณาจักรของพระคริสต์ โดยธรรมชาติเราทุกคนอยู่ในอาณาจักรของอาดัม ซึ่งได้นำความบาป ความตาย และการแยกจากพระเจ้าเข้ามาในโลก แต่พระเยซูทรงนำอาณาจักรใหม่มาโดยการสิ้นพระชนและการฟื้นคืนพระชน สิ่งน่าอัศจรรย์จึงเกิดขึ้น เราถูกย้ายจากอาณาจักรของอาดัมไปสู่อาณาจักรของพระเยซู ไม่ใช่โดยการพยายามทำความดีเพื่อให้พระเจ้าพอใจ แต่โดยการรับของประทานแห่งพระคุณที่พระเจ้าประทานผ่านทางพระเยซู ในพระธรรมโรมบทที่ห้า ข้อที่สิบห้า สอนเราว่า ของประทานแห่งพระคุณไม่เหมือนการละเมิด ความจริงแล้ว ของประทานแห่งชีวิตที่พระเยซูประทานให้ยิ่งใหญ่กว่าการละเมิดของอาดัมมาก ในพระธรรมโรมบทที่ห้า ข้อที่สิบเจ็ด กล่าวว่า ผลจากบาปของอาดัมทำให้ความตายครอบงำ แต่พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวได้พลิกกระบวนการนี้เพื่อนำมาซึ่งความชอบธรรมเป็นของประทานให้เราโดยไม่คิดมูลค่า ทำให้เราสามารถยืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้า แทนที่ความตายจะครอบงำ เรากลับได้ครอบครองชีวิต ในขณะเดียวกัน อาโมสได้ประกาศต่อต้านความอยุติธรรมในสังคม อาโมสบทที่แปด ข้อที่สี่ถึงข้อหก กล่าวว่า เจ้าผู้ปฏิบัติไม่ดีกับคนอ่อนแอ ผู้ให้ไปน้อยนิดและรับมามาก และไม่เคยทำงานอย่างสัตย์ซื่อ เจ้าขูดรีดจากคนยากจน และใช้งานพวกเขา เมื่อใช้จนพอแล้ว เจ้าก็ทอดทิ้งพวกเขา สถานการณ์นี้ไม่ต่างจากสังคมปัจจุบัน ที่ผู้คนกำลังหิวโหยฝ่ายวิญญาณ ดังที่อาโมสบทที่แปด ข้อที่สิบเอ็ด กล่าวว่า มีการกันดารพระวจนะของพระยาเวห์ แม้ว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เริ่มด้วยการพิพากษา แต่กลับจบลงด้วยความหวังแห่งการฟื้นฟู ในพระธรรมอาโมสบทที่เก้า ข้อที่สิบเอ็ด ถึงข้อที่สิบห้า สัญญาว่าพระเจ้าจะทรงรื้อฟื้นบ้านของดาวิดที่พังทลาย ประชากรของพระองค์จะสร้างเมืองที่ปรักหักพังขึ้นใหม่ ปลูกสวนองุ่นและดื่มไวน์คุณภาพดี พวกเขาจะไม่ถูกถอนรากจากแผ่นดินของตนอีกต่อไป อนาคตของประชากรของพระเจ้านั้นเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แม้แต่ความบาปและความอยุติธรรมก็ไม่สามารถขัดขวางแผนการอวยพรของพระเจ้าได้ นี่คือสิ่งเดียวกับที่เราเห็นในพันธสัญญาใหม่ พระคุณและพระเมตตาของพระเจ้ามีน้ำหนักมากกว่าความบาปของเรา ในที่สุด พระเยซูได้ทรงทำให้ความยุติธรรมและการอภัยโทษดำเนินไปด้วยกันได้ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่า พระคุณของพระเจ้าที่คุณได้รับโดยไม่คิดมูลค่า มีความหมายกับคุณอย่างไร คุณจะสะท้อนพระคุณและความรักของพระเจ้าที่คุณได้รับนี้ ต่อผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่ถูกทอดทิ้ง หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม และพระคุณ ขอบคุณสำหรับการสิ้นพระชนของพระเยซูที่ทรงตายเพื่อเรา แม้ว่าเราสมควรได้รับการพิพากษาและการลงโทษ แต่พระองค์ทรงทำให้เราสามารถเป็นผู้ชอบธรรม และได้รับชีวิตนิรันดร์ โปรดช่วยให้เราดำเนินชีวิตด้วยความยุติธรรม และความเมตตาต่อผู้อื่น เช่นเดียวกับที่เราได้รับจากพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ